สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะพบกับณัฐกันรายวันนะครับวันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ 13นะครับเดือนตุลานะฮะซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตนะครับของรัชกาลที่9นะครับแล้วก็เป็นวันหยุดด้วยนะฮะวันนี้วันหยุดนะครับหลายคนเดินทางต่างจังหวัดนะครับจริงๆมีโอกาสนะครับ หาเวลาทำบุญบ้างนะฮะจะทำมากทำน้อยทำแค่ไหนควรทำนะฮะทำต่อเนื่องนะครับคุณไม่จำเป็นว่าต้องว่างนะฮะยุคปัจจุบันมันก็มีออนไลน์นะฮะมันจะเท่าไหร่ก็ได้นะฮะแต่อยากให้สะสมสร้างบุญนะครับ เราเคยได้ยินนะฮะคำว่า ถ้าเวลาจะอธิษฐานนะครับขอพรหรือขออะไรก็ตามนะฮะ มันต้องใช้ฐานบุญเดิมของเรานะครับถึงจะอธิษฐานแล้ว ประสบความสำเร็จนะฮะเหมือนกับว่าเวลาที่เราจะซื้อของเนาะ เวลาเอาเงินให้นะฮะแล้วมันก็เป็นของสิ่งนั้นมานะครับเพราะฉะนั้นไม่มีอะไรที่ได้มาฟรีๆนะฮะเวลาที่เราอธิษฐานจิตขอพรเนี่ยที่ได้มาเนี่ยบางทีมันเป็นฐานบุญเดิมของเราด้วยนะมันต้องมีบุญมีกุศลผลบุญของเดิมในของเรา เป็นการเชื่อมต่อให้กุศลผลบุญนะมันแสดงผลนะครับนั่นแปลว่า ถ้าฐานบุญเดิมน้อยนะฮะหรือไม่มีนะครับหรือช่วงนั้นดวงฐานบุญเอานำมาใช้ไม่ได้นะฮะอธิษฐานแค่ไหนมันก็ยากนะครับมันก็ยังต้องทนทุกข์อยู่นะครับหรือว่าสู้ต่อไปนะฮะแต่ถ้าโอเคมีโอกาสสร้างสะสมไปเรื่อยๆนะฮะแล้วก็ถึงเวลาคุณ มีเรื่องเดือดร้อนจริงๆจะอธิษฐานนะครับและอธิษฐานก็ไม่ต้องหลายข้อนะฮะหรือขอพรเนี่ยอย่าหลายข้อนะฮะถ้าหลายข้อมันเหมือนกับจุดรวมศูนย์นะครับจุดรวมศูนย์เวลาที่เราจะ ส่องอะไรสักอย่างหนึ่งสมัยก่อนที่เรามีแว่นขยายแล้วเราจะส่องให้กระดาษมันไหม้ใช่ไหมฮะมันก็ต้องรวมศูนย์ไปจุดเดียวนะฮะแล้วเนี่ยแหละเพ่งจุดนี้แล้วมันถึงจะเกิดปฏิกิริยานะครับเพราะฉะนั้นการขอใช่ไหมครับคุณขอไป10เรื่องนะครับมันก็แสงมันก็กระจายนะครับแล้วมันจะไม่เพ่งเล็งจุดเดียว เรื่องเด่นๆหรือเรื่องสำคัญสำคัญบางทีมันก็ไม่ได้นะครับมันก็อะไรกันไม่รู้นะครับฉะนั้นขอนะฮะก็ไม่เกิน1 ถึง 2ข้อนะฮะถ้าจะขอพรนะฮะอันนี้เคล็ดลับแล้วก็ มีโอกาสก็สร้างสะสมบุญนะครับมาในระดับหนึ่งก่อน มีเชื้อบุญฐานบุญเดิมแล้วค่อยอธิษฐานนะครับเหมือนกับคุณสะสมเงินคุณต้องการจะซื้อทีวีนะฮะอยู่ๆเราจะไปซื้อทีวีเลยไม่ได้ถ้าเราไม่มีตังค์ก็แปลว่าเราอาจจะต้องสะสมเงินก่อนนะฮะจะเดือนละเท่าไหร่นะฮะหรืออะไรก็ตามนะก็เนี่ยเหมือนกันนะฮะถ้าคุณจะอธิษฐานอะไรสักอย่างนึงให้ได้ผลนะครับคุณสะสมกุศลผลบุญต่อเนื่องในช่วงนั้นก่อนนะฮะไม่ใช่แค่ครั้งเดียวจบนะวันนี้ว่างทำนู่นทำนี่พรุ่งนี้ สักหน่อยนึงนะฮะก็เท่าไหร่ก็ตามสะดวกนะครับคุณจะหลักหน่วยหลักสิบหลักร้อยหลักพันเราตามสะดวกแต่ว่ามีโอกาสก็สะสมไปเรื่อยๆนะฮะเนี่ยครับแล้วพอ ถึงจุดหนึ่งนะฮะมีความอิ่มตัวแล้วเรารู้สึกมีเรื่องเดือดร้อนนะครับ อธิษฐานจิตโอเคโอกาสสำเร็จมีสูงนะเนี่ยมันเป็นสถิติเหมือนกันนะฮะแล้วมันก็เป็นเหตุเป็นผลเป็นหลักธรรมชาตินะครับคุณต้องมีทุนบางอย่างก่อนที่คุณจะซื้อหรือว่าคุณจะขออะไรสักอย่างหนึ่งให้ได้มานะครับ โอเคเนาะ นี่แหละเป็นสิ่งที่แนะนำนะครับมาดูเลขและสีมงคลก่อนนะครับในวันนี้มีดังนี้ฮะเลขแรกครับที่ใช้ได้และใช้ได้ดีพิเศษครับคือเลข1นะครับ เลขต่อมาคือเลข3นะฮะเลขต่อมาคือเลข6นะฮะ1 3 6 9นะฮะแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกหรือเลี่ยงๆคือเลข8นะครับแล้วก็สีที่ถูกโฉลกครับบีนะฮะสีแรกครับคือสีฟ้านะฮะสีต่อมาคือสีชมพูนะฮะสีต่อมาครับคือสีแดงนะครับและสีสุดท้ายนะครับใช้สีเขียวนะครับส่วนสีที่เลี่ยงๆวันนี้สีดำนะครับก็สีเดียวนะฮะประมาณนี้เลยเนาะ นี่ฮะ3ราศีนะครับ ดวงดีขึ้นครึ่งเดือนหลังนะฮะเรื่องเงินนะครับเรื่องเงินนะลองเข้าไปดูนะครับว่า3ราศีนั้นถ้าคุณอยู่ในเกณฑ์ของ3ราศีเนี้ยส่วนใหญ่เขาค่อยๆฟื้นดีขึ้นนะฮะต้องบอกว่าส่วนใหญ่นะครับดวงชะตามันไม่มีอะไรแบบ 100% หรอกนะฮะ ทุกราศีนะครับใน3ราศีนี้ทุกคนดีหมดเลยมันเป็นไปไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นใครที่อยู่3ราศีเนี้ยก็ต้องบอกว่ามันก็ต้องมีแบบบางคนได้บางคนไม่ได้นะครับแต่ส่วนใหญ่จะได้นะแล้วก็มี1ราศีนะครับที่ต้องระวังเรื่องของการเงินพิเศษอันนี้คือเรื่องเงินอย่างเดียวนะครับเรื่องอื่นไม่เกี่ยวนะฮะ และ3ราศีที่ว่านี้โอเคก็ดีเรื่องเงินแต่1ราศีที่ต้องระวังเรื่องเงินเนี่ยกลับไปเด่นเรื่องงานเด่นเรื่องความรักอะไรเฉยเลยนะฮะก็โอเคคุณจะได้ไม่ต้องโอ้โห1ราศีฉันเป็นราศีเดียวเองแล้วทุกอย่างมันแย่ไปหมดหรือเปล่าไม่ฮะมันก็ต้องให้ระวังเรื่องเงินเป็นหลักอย่างเดียวเนาะประมาณนี้นะครับ จะได้เข้าไปดูว่าแท้จริงนะครับราศีเราถ้าอยู่ในช่วงที่เรื่องของ เงินนะครับติดขัดในช่วงครึ่งเดือนแรกนะฮะครึ่งเดือนหลังก็จะโล่งโปร่งใจมากยิ่งขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะ เพื่อนๆเคยนี่ไหมสมัยเรียนนะฮะ เวลาวิชาภาษาอังกฤษนะฮะเขาจะมีวิชาหนึ่งที่ เข้าห้องแลบนะครับคือเข้าไปในห้องแลบแล้วก็มีหูฟังนะฮะครอบแล้วก็ดูทีวีแล้วก็เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ เนี่ย วันก่อนเจอหูฟังนะครับรุ่นโบราณเลยแล้วก็จำได้แล้วก็มีที่หมุนนะฮะมันเป็นหูฟังนะแล้วมันจะมีหมุนแบบเร่งเสียงนะฮะปึ๊ดปึ๊ดปึ๊ดเป็นกลมๆนี่ฮะหมุนหมุนหมุนมานะฮะนี่แหละ เลยนึกถึงนะฮะว่าสมัยก่อนมีห้องแลบนะทำให้เรารู้สึกชอบภาษานะฮะแล้วก็ มันก็ต่อยอดนะครับมาได้เรื่อยๆนะฮะเนี่ยมันก็มีที่มาที่ไปไม่รู้ยุคปัจจุบันนะฮะภาษาอังกฤษเขามีห้องแลบแล้วก็มีแบบหูฟังอย่างนี้หรือเปล่านะฮะใครที่ อยู่โรงเรียนนะหรือว่ามีลูกนะฮะ ยุคปัจจุบันมีหรือเปล่าลองเขียนมาคุยบ้างนะฮะสมัยก่อนมันสนุกไม่ใช่หรอกเพราะว่า มันได้ออกไปนอกห้องนะฮะเพราะว่าเวลาที่เรียนพวกเนี้ย มันออกนอกตึกนะครับแล้วก็ ไปห้องที่มีแลบนะครับชอบมากเลยเพราะว่ามันได้เปลี่ยนบรรยากาศเนี่ย อะไรที่ออกมานอกห้องเนี่ยชอบหมดนะฮะทุกวิชาเลยจะทำอาหารคหกรรมเนี่ยเนาะ เรื่องของพละนะฮะเนี่ยก็ชอบมากนะฮะแล้วก็นี่แหละห้องแลบนะครับภาษาอังกฤษนะฮะก็ชอบนะครับ วิชาอะไรที่ออกนอกห้องนะฮะสนุกหมดนะครับมันก็เปลี่ยนบรรยากาศนะ เป็นเหมือนกันไหมคือออกนอกห้องแล้วมันรู้สึกมันชอบวิชานั้นแล้วก็ชอบวันนั้นนะครับประมาณนี้นะครับ จริงๆนะพูดถึงว่าสมัยก่อนนะครับ มันก็มีวิชาห้องแลบวิชาคหกรรมก็จะมีห้องที่ทำอาหารนะฮะแล้วเพื่อนๆก็จะเตรียม พวกวัตถุดิบอะไรมานะครับบางคนก็กระทงกระทะนะครับก็เตรียมมาด้วยนะครับเป็นเตาด้วยนะฮะนี่แหละ มันก็เพลินๆดี ไม่รู้ว่าหลายๆอย่างนะฮะในสมัยก่อนนะฮะรุ่นผมนี่แหละหรือว่ายุคปัจจุบันเนี่ยมันมีวิชาหรือนี่หรือเปล่าฮะ มีไหมฮะทำอาหารนะครับที่ผมถามเพิ่มนะว่าวิชาห้องแลบภาษาอังกฤษฮะยุคปัจจุบันยังมีหรือเปล่านะฮะ เพราะว่ายุคปัจจุบันมันใช้ YouTube เนาะนะครับในการเรียนภาษานะฮะแถมเรียนเข้าใจแล้วก็ มีหลายช่องด้วยนะฮะที่ฟังแล้ว สอนดีนะฮะแล้วก็ จริงๆนะรู้กันว่าไหมว่าเด็กยุคปัจจุบันเนี่ยเขาเก่งนะครับผมว่าเก่ง ถ้ามองนะเก่งไม่แพ้รุ่นเรานะเพราะเก่งกว่านะฮะเพราะว่าอย่างสมัยก่อนเนี่ยถ้าเราจะ เก่งเรื่องภาษาเนี่ย เราต้องมีหนังสือถูกไหมฮะแล้วก็อาจจะต้องไปซื้อหนังสือแม็กจำได้แล้วนะแม็กนะฮะแล้วก็มีพวก Follow Me จำได้ละคือเป็นเทปนะครับเนี่ยโอ้โหกว่าจะได้สักอย่างมานะครับมันต้องเก็บตังค์เดินแพงด้วยนะฮะแล้วก็บางทีเข้าห้องสมุดก็ มีบ้างนะฮะแต่ยุคปัจจุบันโอ้โหมันเปิดช่องไหนได้เลยนะฮะแล้วสอนดีด้วย แล้วสอนให้พูดสอนให้แจ๋วเลย ไม่ว่าแค่เป็นภาษานะฮะบางทีเรื่องการลงทุนบางทีเรื่องงานช่างทุกอย่างเลยผมว่า เด็กรุ่นใหม่เนี่ยเขาเก่งมากกว่ารุ่นเรานะแล้วก็จำนวนของคนที่เก่งมันเยอะกว่าเพราะว่าอยากรู้วิชาอะไรเขาเปิดได้หมดเลยนะฮะสมัยก่อนโอ้โหต้องหนังสืออย่างเดียวเลยและแถมหนังสือมันก็มีไม่มากนะฮะยุคสมัยก่อนแต่ละวิชามีไม่มากนะฮะในการสอนอย่างวิชาคณิตศาสตร์เงี้ยนะฮะมันก็จะมี ไม่กี่เล่มนะครับแล้วก็ได้เท่านั้นนะฮะแต่ถ้ายุคปัจจุบันโอ้โหมันสอนแบบแจ๋วเลยนะในทีวีนะฮะแถมมีออนไลน์ในการสอนด้วยโอ้โหยิ่งดีใหญ่นะผมเรียกว่าเด็กรุ่นใหม่เนี่ยเก่งนะฮะแล้วก็จำนวนคนเก่งเนี่ยเยอะนะครับสังเกตไหมคนที่ประสบความสำเร็จนะครับในทีวีเนี่ยไม่ว่าจะเป็นทางธุรกิจทางการค้าหรือว่าอะไรก็ตามนะฮะเป็นรุ่นใหม่ๆทั้งนั้นเลยนะครับแล้วก็อายุน้อยนะครับสมัยก่อนเวลาที่จะฟัง คนที่จะคุยเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรก็ตามนะฮะมันต้องอายุสัก50อัพนะครับในทีวีแต่ยุคปัจจุบันนะฮะโอ้โหเพียบเลย30ต้นๆนั่นก็เลยนะผมว่ายุคนี้ดีนะฮะการที่มีลูกหลานนี่ถือว่าโชคดีนะครับในการที่จะได้เรียนอะไรที่เราอยากเรียนแล้วก็ วิชาต่างๆทำให้เราอยากรู้ว่าจริงๆเราจะได้ลองผิดลองถูกได้ไว บางทีเราคิดว่าเราชอบวิชานี้ทำงานไปนะฮะทั้งเรียนทั้งทำงานไปสุดท้ายอ้าวไม่ใช่นี่หนอก็เปลี่ยนนะฮะเนี่ยมันก็มีแบบนี้เยอะแต่ทุกปัจจุบันคือมาลองผิดลองถูกนะครับแล้ว อะไรชอบไม่ชอบมันตัดสินใจได้ไวแล้วถ้าเจอของชอบจริงๆเพราะว่าลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วแล้วอายุยังไม่มากก็ลุยวิชานั้นได้อีกยาวแล้วก็กลายเป็นทำอาชีพได้แล้วก็ประสบความสำเร็จได้ไวนะครับนี่คือ ความดีนะฮะในเรียกว่าความทันสมัยนะฮะบอกอย่างนี้ดีกว่าความทันสมัยทำให้เกิดสิ่งที่เราสามารถเลือกช้อยนะครับอะไรที่เราอยากทำได้เนาะ โอเคนะครับ มาคุยให้ฟังวันนี้วันหยุดนะฮะก็คุยทั่วๆไปนะครับ ดีนะผมว่ายุคปัจจุบันนะฮะมีอะไรให้เรียนเยอะนะครับสมัยก่อนนี่ห้องสมุดอย่างเดียวเลยไม่รู้ไปที่ไหนห้องสมุดแถมหนังสือขาดได้หายโหหน้าเด็ดๆหน้าไฮไลท์ที่เราอยากรู้วิชานี้ภาพที่สวยถูกฉีกหมดนะครับเนี่ยสมัยก่อนเป็นไงนะ โอเคนะฮะประมาณนี้แหละเหมือนเรียนดวงนะฮะสมัยก่อนนี่เรียนตำราอย่างเดียวเลยยุคปัจจุบันโอ้มีอาจารย์ยังเก่งนะฮะในเรื่องการสอนในเรื่องของดวงนะฮะมีทุก ศาสตร์เลยด้วยโอ้โหยิ่งแบบง่ายเลยนะฮะดีสมัยก่อนนี่โอ้โหกว่าจะเรียนได้เหนื่อยนะครับ โอเคนะฮะขอบคุณ Super Thanks ทุกๆวันขอบคุณเพื่อนๆที่ได้เข้ามาเจอกันนะฮะแล้วก็วันหยุดอย่าลืมฮะสะสมสร้างบุญกุศลนะครับต่อเนื่องกันนะมีโอกาสเผื่อที่จะอนาคตคุณอาจจะต้องอธิษฐานจิต ขอพรในสำคัญสำคัญในช่วงเวลาใกล้นี้ เราต้องมีบุญเป็นเสบียงก่อนแล้วค่อยอธิษฐานมีโอกาสจะสำเร็จนะครับ ดูดวง12ราศีครับ ชาวราศีกรกฎสิงห์กันครับเริ่มที่กรกฎนะครับวันนี้คนกรกฎเนี่ยเป็นวันที่มีความคืบหน้านะครับในเรื่องต่างๆไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่แบบเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายแก่ใจทุกวิตกกังวลใจนะฮะมีตัวช่วยมีทางแก้ทางออกนะฮะนี่คือข้อดีของคนราศีกรกฎคือเป็นวันที่ดีดาวประจำตัวโคจรเป็น ราชาโชคนะครับมันก็เป็นวันที่1เดินทางนะฮะหรือ2เป็นเรียกว่าได้พบปะผู้คน มากหน้าหลายตาหน่อยนะฮะบางคนอาจจะ นัดหมายใครไว้แล้วนะครับก็โอเคฮะวันนี้ happy มีความสุขดีนะครับ แล้วก็มีดวงได้เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะหรือว่าได้ คุยนะครับปฏิสัมพันธ์กับคนที่เราอยากเจอพอดีนะครับแปลว่าวันนี้โดยรวมเป็นวันที่ดีนะครับเพราะว่าดาวประจำตัว โคจรเป็นราชาโชคแถมอยู่คู่กับดาวพุธนะครับ ซึ่งมันก็เป็นดาวเกื้อกูลกันนะครับ ช่วงนี้นะครับมันมีดวงถ้าค้าขายขายดีมีกำไรพิเศษพิเศษข้อสำคัญระยะนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับมันก็มีนะฮะก็คือเรื่องแรกนะครับมันเป็นเรื่องของการเงินที่ บางทีไม่อยากซื้อก็ต้องซื้อหรือว่าเหมือนกับถูกป้ายยานะฮะของชิ้นนี้มันถูกดีซื้อซะเลยหรือว่าเหมือนเจอของที่ถูกใจปกติก็หาซื้อราคานี้ไม่ได้ งั้นซื้อซะเลยนะครับมันเหมือนกับถูกป้ายยานะฮะฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่อง ค่าใช้จ่ายหน่อยนะครับมันมีอะไรที่ไม่ค่อยชอบมาพากลเรื่องค่าใช้จ่ายนะฮะข้อต่อมานะฮะในช่วงนี้ถ้าใครที่แบบเดือดร้อนนะครับมีความวิตกกังวลใจ เรื่องของการเงินนะครับก็ต้องบอกว่ามันพอจะหมุนเงินได้นะหรืออย่างน้อยมันจะต้องมีทางแก้ทางออกในท้ายที่สุดถ้าสมมติว่าคุณเดือดร้อนนะครับมีความวิตกกังวลนะครับคนใกล้ตัวสามารถช่วยบางเรื่องเราได้เขาอาจจะไม่ได้ช่วยทุกเรื่องนะครับเพียงแต่ว่า ช่วยในบางเรื่องที่เราวิกฤตจริงๆนะครับแปลว่าวันนี้คนราศีกรกฎก็เป็นวันที่เหมาะนะฮะกับการทำเรื่องสำคัญการเดินทางไปไหนก็สำเร็จมีดวงเกี่ยวกับเรื่องของการเจรจาต่อรองดีแต่ค่าใช้จ่ายช่วงนี้เยอะเป็นพิเศษนะฮะแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของการเงินอีกอย่างนะครับช่วงนี้ให้ใครกู้ยืมไม่ได้นะต้องบอกก่อนนะครับว่าดาวศุกร์โคจรเล็งดาวเสาร์นะครับมันเป็นคู่ดาวที่โอกาสจะถูก เชิดนะฮะหรือว่าถูก ไม่จ่ายชำระนะครับหนี้สินอะไรเงี้ยนะฮะมันมีสูงมากเลยนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังจริงนะครับข้อต่อมานะฮะเรื่องของความรักนะครับระยะนี้คนที่มีคู่มีแฟนครับดาวความรักในระยะนี้ต้องระวังปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวนะครับระวังมีความทะเลาะเบาะแว้งเล็กๆน้อยๆด้วยเรื่องสำคัญนะฮะฉะนั้นช่วงนี้ คุยกันต้องพยายาม อย่าตั้งป้อมกันนะผมมองว่าถ้าวันนี้คุยหรือเคลียร์หรือเรื่องอะไรก็ตามระยะนี้ฮะมันมีดวงทะเลาะกันนะครับระวังนิดนึงนะข้อดีครับข้อนี้คือเรื่องของความรักนะฮะคนโสดเนี่ยโอกาสที่คุยกับใครแล้วก็สานต่อความสัมพันธ์ก็มีเพียงแต่ว่าคนที่มีคู่แฟนต้องระวังเป็นพิเศษหน่อยนะครับ อย่า คุยแล้วก็อย่าพาไป คำพูดนะฮะไปถึงจุดที่มันต้องทะเลาะกันนะครับฉะนั้นคอยมีสติดีๆคุยอะไรก็ตามถ้าจำเป็นต้องจะทะเลาะเอาไว้ก่อนนะครับไม่คุยไม่ทะเลาะนะฮะเพราะอะไรเพราะว่าถ้าทะเลาะกันวันสองวันนี่มันจะบานปลายแล้ว มันน่าปวดหัวนะครับวันสบายๆดันมาทะเลาะกันอะไรอย่างนี้นะฮะโอเคนะอย่าทะเลาะกันนะ ต่อมาครับ พื้นดวงแต่ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายดูแลก็ด้วยนะฮะดาวความรักคู่ครอง โคจรตำแหน่งมรณะเล็งดาวศุกร์ด้วยนะครับแล้วก็ค่าใช้จ่ายเกี่ยวข้องกับบ้านและครอบครัวช่วงนี้มันจะเยอะต้อง safe ๆหน่อยนะครับสุขภาพร่างกาย ช่วงนี้มีเรื่องของจุกเสียดแน่นท้องความดันนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวที่เพิ่มท่านอยู่ในวัยสวครับไมเกรนนะครับมาแล้วนะฮะแล้วก็เหนื่อยง่ายนะครับอีกอย่างคือช่วงนี้มีการปวดหลังนะครับไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวนะครับ ดูแลร่างกายดีๆนะฮะดูต่อครับชาวราศีสิงห์นะฮะกิจกรรมของราศีสิงห์นะครับระยะนี้มีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนนะครับ มันมีดวงเกี่ยวกับคนนะครับช่วงนี้อาจจะทำให้เราหนักใจหน่อยนะครับ ราศีสิงห์ช่วงนี้ดาวศุกร์กับดาวเสาร์โคจรเล็งกันนะฮะมันเป็นคู่ดาวความอึดอัดนะครับอึดอัดใจ และคู่ดาวคู่นี้ ดันโคจรมาสัมพันธ์คือทั้งทับแล้วก็เล็งกันด้วยนะฮะแสดงว่าเหมือนกับ มีสองคนที่ไม่ถูกกันนะครับแล้วมาอยู่ข้างๆเราซ้ายขวานะฮะแล้วก็ด่าเรานะฮะด่ากันเองนะฮะข้ามหูเราไปข้ามหูเรามามันเป็นนัยยะหมายถึงว่าช่วงนี้จะเจอสถานการณ์ที่อึดอัดใจนะครับใน รูปแบบใดรูปแบบหนึ่งได้ก็ ก็ระวังนิดหนึ่งนะฮะใจเย็นๆนะฮะค่อยๆแก้ทีละเรื่องแล้วก็อย่าซีเรียสนะครับอะไรที่แก้ได้แก้อะไรที่ยังไม่แก้ไม่ได้ไว้ก่อน คุณวางแผนดีๆครับในวันนี้ถ้าสมมติต้องทำงานนะครับระวังทำงานแล้วพลาดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ถ้าใครที่ไม่ทำงานนะครับวันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือเรื่องของ เวลาที่มีมันสั้นแป๊บๆเวลาหมดวันแล้วนะครับ ฉะนั้นทำอะไรก็ตามรีบทำนะฮะอย่าเออระเหย แล้วก็ช่วงนี้ถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่คนก็ไม่พอใจอึดอัดใจเราก็ถอยออกมานะครับอย่าไปอยู่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะครับมันจะเครียดนะโอเคเห็นภาพนะครับประการต่อมาเรื่องของเงินทองนะฮะระยะเนี้ยข้อดีของเงินทองก็คือถ้าใครที่แบบเดือดร้อนนะครับไม่ค่อยสบายกายใจทุกข์วิตกกังวลใจนะครับให้สบายใจข้อหนึ่งได้ว่า ไอ้ที่คุณกังวลเนี่ยเดี๋ยวท้ายที่สุดแล้วนะครับมันจะมีทางออกเพียงแต่ว่าตอนนี้อาจจะยังมองไม่เห็นนะฮะแต่ว่ามันต้องมีทางออกเพราะว่าดาวมันไม่เสีย แล้วก็อย่างคนราศีสิงห์นะครับในวันนี้ดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธนะครับอยู่ตำแหน่งการเงินถ้าค้าขายขายดีจริงๆวันนี้เหมาะกับการทำธุรกรรมเกี่ยวข้องเงินทองอะไรที่เกี่ยวข้องเงินทองวันนี้ให้ลุยให้จัดการให้เต็มที่โอกาสสำเร็จแล้วก็มีรายรับที่เราคาดไม่ถึงก็เข้ามานะฮะแล้วก็ระยะนี้ใครที่เรื่องของเงินนะครับช่วงนี้ถ้าจะทวงหนี้สินโอเคได้วางแผนหนี้สินหรือว่าวางแผนในการชำระหนี้สินก็ได้หรือบางทีเนาะใครที่อยากซื้อของที่ถูกใจก็ซื้อวันนี้ได้นะครับถือว่าวันนี้เรื่องของการ รับเงินและใช้เงินถือว่าน่าพอใจนะครับต่อมาเรื่องความรักในช่วงนี้คนที่โสดนะครับระยะนี้มีเสน่ห์นะครับคุยกับใครเขาก็รู้สึกดีแล้วก็รู้สึกพึงพอใจเรานะก็โอกาสสานต่อความสัมพันธ์ก็มีส่วนคนที่มีคู่มีแฟนนะครับในช่วงนี้ดาวความรักก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดวงเด่นนะครับในช่วงนี้ยังพอคุยถ้ามีปัญหาเรื่องอะไรก็คุยกันได้นะครับเพียงแต่ว่าช่วงนี้ระวังแฟนป่วยไข้ไม่สบายนะฮะช่วงนี้ระวังแฟนไม่ค่อยมีเวลาให้เรานะฮะบางทีวันหยุดแต่ต่างคนต่างดูยุ่งๆนะครับกลายเป็นไม่เราก็เขาจะยุ่งก็กลายเป็นอาจจะเจอกันไม่น้อยลงนะฮะแต่ไม่เป็นไรฮะมันก็แค่วันเดียวนะครับอย่างน้อย มันก็เดี๋ยวก็เจอกันเรื่อยๆนะครับให้รู้ว่าโอเคคุณจะไปซีเรียสแล้วกันนะฮะบางทีคุณคิดว่านี่เป็นวันที่สำคัญนู่นนี่นั่นนะฮะแต่ว่าถ้าใครสักคนไม่ว่างก็คือไม่ว่างนะฮะฉะนั้นอย่าไปซีเรียสเครียดนะครับมองผ่านๆแล้วก็ให้อภัยเยอะๆนะเราก็ให้เติมพลังใจเยอะๆนะครับผมมองว่าช่วงนี้ เหมาะกับการเติมพลังใจนะครับให้กำลังใจกันเยอะๆดีกว่านะครับโอเคเนาะ แต่ระวังแฟนป่วยนะก็แฟนหงุดหงิดใส่นะฮะคุณต้อง อย่าโมโหนะต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้อาการปวดหัวร้อนในแล้วก็ระวังท้องผูกท้องเสียท่านอยู่ในวัยสวระวังความดันเบาหวานไมเกรนนะครับระบบเส้นเลือดมีปัญหาต้องระมัดระวังครับเป็นห่วงนะฮะ ต่อมาครับชาวราศีกันนะครับกิจกรรมภารกิจหน้าที่การงาน วันนี้มีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้นใครที่แบบเหนื่อยท้อล้าไม่ค่อยสบายแก่ใจมันจะมีทางแก้ทางออกมีดวงเกี่ยวกับคนเข้ามาช่วยเหลือใครที่แบบมีความทุกข์วิตกกังวลใจมีตัวช่วยมีมือที่มองไม่เห็นยื่นมาทางช่วยเราได้ทันเวลาเสมอนะครับวันนี้ถือเป็นวันที่ดีของคนราศีกันนะแล้วก็ประการต่อมาดาวพระจันทร์นะฮะโคจรทับนี่แหละคือจุดเด่นพระจันทร์คือโชคลาภนะครับ ในช่วงของสองวันนี้มีโชคลาภเขาว่าโชคลาภอย่าเพิ่งมองแต่ เสี่ยงโชคเสี่ยงดวงนะครับบางทีโชคจากการได้ไปเที่ยวโชคจากการที่ได้เห็นบรรยากาศอะไรดีๆสบายตาสบายใจโชคจากคนที่อยู่ใกล้ตัวที่คุยแล้วสบายใจหน่อยนะฮะอย่างน้อยมันก็มีเรื่องอะไรดีๆหรือถ้าคุณเดือดร้อน ทะเลาะเบาะแว้งกับแฟนมาก็ยังมีคนเป็นเพื่อนที่คอย support อย่างน้อยคุณต้องมีใครที่คอยช่วยเหลือแล้วก็คอยให้กำลังใจคุณในช่วงวันนี้แน่นอนนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นวันที่ เหมาะนะฮะกับการที่ได้พบเจอคนที่ถูกใจได้คุยกับคนที่คุณรู้สึกดีด้วยอะไรเงี้ยนะฮะก็ถือว่าเป็นวันที่ดีนะประการสำคัญครับในระยะนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะครับคือเรื่องของ การหมุนเงินนะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายมันยังเยอะอยู่นะฮะ ยังเยอะอยู่นะค่าใช้จ่าย หลักๆนะฮะในช่วงนี้จะเป็นเรื่องของการกินนะฮะการใช้จ่ายของเรียกข้าวของเครื่องใช้ในบ้านนะฮะแล้วก็บุพการีหรือผู้ใหญ่นะครับช่วงนี้ค่าใช้จ่ายจุกจิกจุกจิกเยอะเลยนะฮะยังไม่อันนี้ยังไม่รวมลูกหลานและสัตว์เลี้ยงนะฮะในช่วงวันสองวันนี้มันมีค่าใช้จ่ายเติมเข้ามาอีกนะครับที่นอกเหนือจากที่เราคาดคิดนะฮะบางทีค่าเรียนพิเศษค่าของค่าเสื้อผ้าอะไรก็ตามนะครับช่วงนี้มันเป็นช่วงที่ รายจ่ายนี่มันมาทุกทางเหมือนกันนะข้อดีมันก็ยังพอจะจัดสรรบางส่วนแล้วก็พอจะแก้ปัญหาเรื่องเงินทองได้นะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของสุขภาพร่างกายนะครับระยะที่มีอาการเหนื่อยง่ายจุกเสียดแน่นท้องแล้วก็วิงเวียนศีรษะท่านอยู่ในวัยสวนะครับมีอาการปวดหลังข้อบ่าไหล่นะครับไม่ค่อยสบายสบายตัวนะครับระวังเรื่องของความดันนะครับช่วงนี้ต้องระวังเป็นพิเศษด้วยนะโอเคนะครับต่อมานะฮะเรื่องของแต่ผมเตือนนิดนึงฮะช่วงนี้ถ้าใครที่เรื่องของความรักนี่นะใครที่โสดนะครับช่วงนี้ระวังคนที่มีคู่อยู่แล้วเข้ามานะครับใครที่เข้ามาในช่วงนี้ต้องคอยสังเกตดีๆแต่ถ้าโอเคคุณดูแล้วเคลียร์แล้วนะฮะว่า เขาไม่มีใครแน่นะครับช่วงนี้คุณก็เดินหน้าเต็มที่คุณจะนัดหมายพบเจอก็ได้นะครับแปลว่าความรักในช่วงนี้ มุมดาวมันเป็นเขาเรียกว่าสัญญาณดีมากกว่าไม่ดีสัญญาณบวกมากกว่าลบนะครับเพียงแต่ว่าถ้าได้เจอคนที่ถูกใจจริงๆคุณก็ต้อง รีบๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวมีแมวคาบไปกินนะฮะต้องระวังด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมานิดนึงนะฮะช่วงนี้คนที่มีคู่มีแฟนระวังช่วงนี้แฟนป่วยไข้ไม่สบายนะครับหรือว่า แฟนอาจจะอารมณ์เสียจากงานอารมณ์เสียจากอะไรมาแล้วมีผลพวงนะฮะกระเด็นกระดอนนะครับเศษ อารมณ์ค้างนะครับกระเด็นมาใส่เราบ้างนะฮะอันนี้เราก็ต้องเข้าใจหรือถ้าไม่เข้าใจก็ถอยดีกว่าอย่าเพิ่งอยู่ใกล้นะครับ สุขภาพร่างกายเตือนนิดนึงระวังอุบัติเหตุนะครับมีดวงโรคประจำตัวด้วยนะฮะท่านที่วัยสวก็ระวังอุบัติภัยแล้วก็โรคประจำตัวนะครับโอเคนะฮะต่อมาครับมาดูชาวราศีบทสรุปคนราศีกรกฎนะครับ เสน่ห์กรกฎเสื้อผ้านะฮะวันนี้เน้นสีเข้มๆเลยครับโหงวเฮ้งเด่นมาหน้าวันนี้อยู่ที่ดวงตากับปากนะครับร่างกายกลิ่นหอมกิจกรรมของคนกรกฎนะครับวันนี้ดาวประจำตัวโคจรอยู่ตำแหน่งสาชะแปลว่าออกงานสังคมหรือว่าเดินทางบางทีอาจจะต้องพบปะผู้คนมากหน้าหลายตาเพิ่มมากขึ้นเป็นช่วงที่ได้พบเจอนะครับมีการนัดหมายนะฮะวันนี้ก็ถือว่าโอเคครับราบรื่นมีความสุข happy ดีค่าใช้จ่ายเยอะไปหน่อยแล้วก็ระมัดระวังนิดนึงนะฮะปัญหาเกี่ยวกับแฟนนะครับช่วงนี้แฟนขี้งอนหรือแฟนช่วงนี้อารมณ์หงุดหงิดง่ายนะฮะเอาแต่ใจหน่อยนะก็เรียกว่า control สถานการณ์ดีๆครับอย่าทะเลาะกันนะฮะ พยายามถอยออกมานะครับถ้าต้องทะเลาะกันนะครับเหนื่อยนะครับไม่ถ้าทะเลาะมันเหนื่อยนะครับช่วงนี้ดาวการงานใครที่ทำงานนะครับมันเจองานแก้ปัญหาบ่อยนะครับแล้วก็เดี๋ยวหลังวันที่17นะครับ ดาวราหูย้ายนะฮะมันก็จะโล่งโปร่งใจมีความมั่นคงเรื่องงานเพิ่มมากขึ้นนะครับฉะนั้นช่วงนี้คุณอาจจะมองวางแผนในใจลึกๆไว้เลยว่า มีอะไรที่จะทำเป็นจ็อบพิเศษได้บ้างหรือว่าหารายได้พิเศษหารายได้เสริมนะครับทางในทางหนึ่งได้บ้างนะครับมันจะทำและสำเร็จเพราะนั้นช่วงนี้ลองปูทางหาทาง หรือว่าเราอยากทำงานอะไรงานอดิเรกกลายเป็นเงินทำยังไงดีคือพยายามลองขยายนะครับโอเคนะต่อมาครับชาวราศีสิงห์นะฮะเรื่องของเสน่ห์ราศีสิงห์เสื้อผ้านะครับวันนี้เน้นสีสันสว่างสดใสเข้าไว้นะครับแล้วก็โงเ่เฮงเด่นใบหน้าวันนี้อยู่ที่ใบหน้าเกลี้ยงเนียนล้างหน้าสะอาดแต่งหน้าอ่อนๆนะครับแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสทาลิปสติกสีโดดเด่นด้วยก็ได้นะครับกิจกรรมภารกิจของราศีสิงห์วันนี้นะครับมีดวงเด่นเรื่องของเงินทองค้าขายทำกำไรแล้วก็คุยเรื่องเงินทองสำเร็จได้ซื้อของที่ถูกใจ แล้วก็ระยะนี้ต้องระวังก็คือเรื่องความรักนะครับดาวศุกร์โคจรเล็งดาวเสาร์นะครับมันจะมีเหตุปัจจัยให้อยู่ในสถานการณ์ที่อึดอัดนะฮะสถานการณ์คุยอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วบางเรื่องนี่ คุยแล้วเครียดคุยแล้วเหมือนกับ เหนื่อยจังนะครับฉะนั้นพยายาม ออกห่างจากสถานการณ์ที่ อึดอัดนะครับอย่าอยู่นานนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะจะเป็นเงินงานความรักหรือว่าเรื่องของครอบครัวนะครับ ช่วงนี้พยายามอย่างครับคือมีอะไรให้คุยให้เคลียร์ด้วยตัวเองนะครับดาวพุธยังเด่นอยู่แปลว่าคุยหรือเคลียร์จะสำเร็จนะครับช่วงนี้ระวังอย่างครับคือระวังป่วยไข้ไม่สบายครับร่างกายไม่ค่อยสบายสบายตัวครับคนราศีสิงห์จุดเด่นคือความเป็นห่วงเป็นใยนะครับเด่นมากนะคนราศีสิงห์จะเป็นห่วงเป็นใยคนใกล้ตัวอยู่เสมอถ้าใครเรียกว่าถ้าใครรอบตัวเดือดร้อนคุณจะยื่นมือไปช่วยนะครับเสมอเลยแล้วก็เต็มที่กับสิ่งที่คุณช่วยด้วยนะฮะไม่ใช่ช่วยแบบขอไปทีนะครับสิงห์ถ้าทำทำจริงไม่ทำคือไม่ทำเลยนะครับแสดงว่าช่วงนี้ก็อาจจะมีคนมาขอให้เราช่วยนะฮะแล้วถ้าเป็นคนที่เราโอเคอยากช่วยก็โอเคเต็มที่นะครับและให้รู้ว่าสิ่งที่คุณทำหรือช่วยเหลือใครช่วงนี้นะครับสำเร็จนะครับ ช่วงนี้ค่าใช้จ่ายเยอะหน่อยนะ save หน่อยนะฮะข้อดีอาจจะได้ไปเที่ยวนะหรือว่าได้ไปที่ที่ไปแล้วมีความสุขนะครับโอเคครับต่อมาคนราศีกันย์นะครับ เรื่องของ เสน่ห์กันนะครับเสื้อผ้าวันนี้เน้น two-tone 2สีเหมือนกันนะครับวันนี้โงเ่เฮงเด่นใบหน้าอยู่ที่ใบหน้าเกลี้ยงเนียนแต่งหน้าให้แบบอ่อนๆนะครับดูเด็กๆก็ได้นะฮะแต่งหน้าให้ดูอ่อนกว่าวัยจะดีแล้วก็ทรงผมหรือว่า ผมเนี่ยให้ดูสะอาดตานะครับให้ดูว่าเบาๆสะอาดตาสบายตานะครับกิจกรรมภารกิจวันนี้ก็เป็นวันที่เหมาะกับการทำงานนะครับโอเคถ้าใครทำงานนะครับหรือว่าคิดงานหรือบริหารงานถือว่าน่าพอใจนะครับดาวพุธดาวการงานโคจรเด่น ดาวพระจันทร์มา spark เป็นคนช่วยเหลือเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากใครช่วงนี้ได้อยู่นะครับแต่ก็เรื่องของการเงินครับมันจะใช้จ่ายเยอะนะครับก็เยอะไม่เป็นไรอย่างน้อยก็อาจจะเป็นสินทรัพย์อะไรที่เข้ามาและค่าใช้จ่ายส่วนตัวจะเยอะนะครับเตรียมนู่นเตรียมนี่อะไรที่ส่วนตัวของเรานะฮะของบ้านของเราช่วงนี้เยอะนะครับก็ save หน่อยนะกันนะฮะข้อดีอย่างนึงคือถ้าเดือดร้อนเรื่องเงินทองมีมือที่มองไม่เห็นมาช่วยแล้วก็มีโอกาสได้เงินพิเศษพิเศษเข้ามานะครับนี่คือจุดเด่นของคนราศี กันนะครับแล้วก็ท้ายที่สุดนะครับในช่วงนี้สิ่งต้องระวังในช่วงนี้คือป่วยไข้ไม่สบายหรือคนใกล้ตัวป่วยไข้ไม่สบายครับถ้าบุพการีของเราก็คอยเตือนท่านด้วยแล้วคอยจับเรียกว่าจับตาจับสังเกตครับบุพการีหรือว่าลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงครับ ถ้ารู้สึกอาการหรือสุขภาพไม่ดีนะฮะหรือว่ามีอะไรที่ไม่สบายใจเรารีบช่วยนะโอเคนะครับนี่คือจุดเด่นที่เรารู้ดวงชะตาไว้ก่อนนะฮะไปแล้วครับโชคดีมาสุดครับใครที่ฟังคลิปกลางคืนก็หลับฝันดีนะฮะส่วนที่ฟังวันรุ่งขึ้นก็คิดสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จมีสิ่งดีๆนะฮะมีเรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตครับเป็นกำลังใจได้ครับลุยสู้ต่อครับสวัสดีครับ